ยังเป็นมุมมองที่เห็นแตกต่างกัน แล้วก็เป็นดราม่าในครอบครัวนะครับ เรื่องของคุณหนุ่มกะลานะครับพี่หนุ่มกะลากับคุณจูนเนี่ยล่าสุดอาจารย์เดชากิติวิทยานันท์ คอมเมนต์ใน Facebook อีกรอบหนึ่งนะบอกว่า กรณีนิติบุคคลฟ้องคนใกล้ตัวของหนุ่มกะลาในความผิดฐานยักยอก ซึ่งเงินดังกล่าวที่จำเลยทั้งสองก็หมายถึงคุณจูนกับ คนใกล้ชิดเนี่ยนะครับ เอาไปใช้เป็นประโยชน์ส่วนตัว ไม่ได้เกี่ยวกับกิจการของห้างหุ้นส่วนจำกัด จึงมีการฟ้องในความผิดทางอาญารายจ่ายต่างๆ ของจำเลยที่นำมาโพสต์ทางโซเชียลมีเดียเป็นรายจ่ายส่วนตัว ไม่ใช่รายจ่ายที่เกี่ยวกับรายจ่ายของนิติบุคคล ก็คือไม่ใช่ของทางห้างหุ้นส่วนจำกัดว่างั้นเถอะแบบนี้นะครับ อาจารย์เดชาโพสต์ตอบว่าผมได้สอบถามสรรพากรแล้ว ทราบว่าเป็นรายจ่ายต้องห้าม ไม่สามารถนำมาหักค่าใช้จ่ายในนิติบุคคลได้ ดังนั้น ประเด็นก็คือรายจ่ายต่างๆ เกี่ยวกับค่าผ่อนรถผ่อนบ้านเลี้ยงดูพ่อแม่ลูก จึงเป็นรายจ่ายส่วนตัว ไม่ได้เกี่ยวกับกิจการของนิติบุคคล ประเด็นต่อไปสำคัญนะครับ ทนายเดชาบอกต่อว่า จนถึงวันนี้โจทก์ก็หมายถึงคุณหนุ่มกะลา ยังไม่ทราบว่าจำเลยทั้งสองได้นำเงินของนิติบุคคลไปใช้เรื่องอะไรบ้าง จะต้องนำสืบในชั้นศาลต่อไป แล้วก็ทิ้งท้ายบอกอันเนี้ยก็สำคัญบอกว่าคุณหนุ่มกะลาไม่ได้เดินหน้าที่จะฟ้องเพื่อเอาเมียเข้าคุกแต่อย่างใด นะครับ แต่เป็นการฟ้องเพื่อให้มาชี้แจงว่าเอาเงินไปไหน นี่นะครับ หลังจากนั้นก็มีการตกลงเรื่องทรัพย์สินหนี้สิน ถ้าตกลงกันได้นี่นะครับ ก็จะถอนฟ้องเรื่องจบกันไป แต่ถ้าตกลงกันไม่ได้ก็นำไปสู่การฟ้องหย่าในศาลเยาวชนและครอบครัวต่อไป คือประเด็นที่ทนายเดชาพยายามจะชี้คือว่า หรือที่เราสังคมต้องจับตาดูคือว่า ตัวค่าใช้จ่ายที่มีการโพสต์แจ้งออกไปในแต่ละเดือนเนี่ย มันเป็น ถือเป็นรายจ่ายของทางนิติบุคคลหรือไม่ อยู่ตรงนี้นะครับ ก็ให้กำลังใจนะครับเพราะเป็นเรื่องที่เซนซิทีฟในครอบครัวด้วยเนาะแต่ก็เป็นบุคคลมีชื่อเสียงนะครับ ก็ค่อยๆตามกันไป ทุกอย่างว่าตามกระบวนการกฎหมายนะครับเล่าสู่ฟังเรื่องนี้อัปเดตล่าสุดครับ